สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สสส สมาคมสื่อช่อสะอาด และ พี เอ Cable ภูเก็ตค่ะ ทุกท่านอยู่กับดิฉันสองคนนะคะเช่นเคยค่ะอนุมาสิงห์กว้างค่ะ
ครับผมพรหมินทร์กันทิยะครับ
ค่ะ วันนี้เราก็เรียกว่ามาพร้อมกับความห่วงใยนะคะ เพื่อที่จะร่วมกันป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเช่นเคยค่ะ
ครับก็เรื่องอุบัติเหตุ ทางถนนก็ทำให้สังคมไทยเนี่ยได้รับผลกระทบ ในมุมกว้างนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะเกิดขึ้นมา ยาวนาน
ค่ะ
แล้วก็สร้างความสูญเสียเนี่ย ไปตั้งแต่ระดับ บุคคลระดับครัวเรือน ตลอดจนส่งผลกระทบต่อระดับประเทศเราอย่างรุนแรงนะ ก็หลายครั้งที่เรา ได้ยินได้ฟังว่าตอนนี้คนไทยประชากรลดอย่างรวดเร็วนะแล้วก็อัตราการเกิดก็น้อยเนี่ย อุบัติเหตุทางถนนก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ทำให้จำนวนประชากรของเราเนี่ยค่อนข้างได้รับผลกระทบแล้วก็การพัฒนาประเทศก็ค่อนข้างจะติดติดขัดขัดเนื่องจากว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้นอย่างยาวนานครับ
ค่ะ อืม ค่ะช่วงนี้เรียกว่าความเสี่ยงต่างๆก็เยอะนะคะผอ
ใช่ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนและที่สำคัญเด็กเปิดเทอมด้วย นะคะเรียกว่าความเสี่ยงต่างๆมากมายนะคะที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ค่ะนะคะเราก็มีการที่จะเรียกว่าเล่าเคสนะคะนำเรียกว่านำเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาแล้วก็นำมาซึ่งความสูญเสียแก่เด็กนักเรียนนะคะโรงเรียนเรียกว่าเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นทางลพบุรีหรือว่าลำปางเกิดเหตุอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนแล้วก็เสียชีวิตที่ลำปางหนึ่งรายและบาดเจ็บเป็นแบบยี่สิบกว่าคนเลยอะค่ะผอเหตุการณ์นี้
ครับเอ่อคำว่าฝนตกถนนลื่นกับคำว่าเปิดเทอมเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ นะ
ค่ะ
ฝนตกนี่ก็มีมายาวนาน แล้วมันก็คงเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกให้กับทุกชีวิตในโลกนี้นะ ผมเห็นสิงสาราสัตว์เนี่ยเวลาฝนตกเขาก็พยายามปรับตัวนะฮะ
ค่ะ
นกหนูนะมดแมลงเขาก็จะรู้นะแล้วเขาก็จะหลบเข้าร่ม
อืม
คนเราก็เหมือนกันนะเมื่อฝนตกเนี่ยพฤติกรรมเราก็ต้องปรับให้สอดรับกับ ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ รับรู้ให้เข้าใจและตรงกันนะดังนั้นการขับขี่หรือการใช้รถบนถนนนี่ก็เช่นเดียวกันเวลาฝนตกเนี่ยไม่น่าต้องให้มีใครบอกอีก นะว่าจะต้องทำโน้นทำนี่
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วแล้วถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ต้องไปออกไม่ต้องออกไปถนน
คือมันเป็นอะไรที่เราจะต้องทำเพื่อให้ชีวิตเราปลอดภัย
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ขณะเดียวกันบอกว่าเปิดเทอมนะรถเยอะอันนี้ผมก็เห็นมาตลอดนะฮะไม่มีเปิดเทอมที่ไหนแล้วรถน้อยแล้วฮะ นะพอเปิดเทอมก็มีเด็กออกมามีจำนวนประชากรลดเพิ่มอันนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็จะต้องตั้งรับให้มัน ให้มันถูกต้อง
อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่วนเวียนแล้วก็ซ้ำซาก
ใช่ครับ
นะคะแล้ววันนี้เราจะมาถกกันว่าเหตุการณ์นี้ เราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนี้และที่สำคัญคือรากปัญหาที่แท้จริงมันคือฝนตกถนนลื่นจริงๆไหม
ครับ
ค่ะ
เอาเอากรณีอย่างรถตู้รับส่งนักเรียนพลิกคว่ำที่เกิดที่ลำปางก่อน
ค่ะ อืมค่ะ
นะก็ คำว่าเอารถตู้มารับเนี่ยในต่างจังหวัดนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำกันเป็น กิจจลักษณะแล้วก็ทำ
อืมเราก็เห็นเห็นกันเยอะนะคะ
เห็นเห็นกันทุกแห่งไงครับ
ค่ะ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรา เรามีสิ่งที่อยู่ใต้พรมแล้วคือสิ่งที่เราไม่รู้อีกเยอะ
อืม
ว่าไอ้รถตู้ที่มารับเนี่ยได้รับการกำกับดูแลเรื่องคุณภาพและมาตรฐานแค่ไหน
อืม ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยมีทางเลือกหรือเปล่า
อืม
แม้กระทั่งเส้นทางอยู่อาศัยที่เด็กคนนั้นอาศัยอยู่นะมีโอกาสเลือกเยอะไหมนะบางครั้งตลอดเส้นทางมีรถอยู่คันเดียว นะแล้วก็คนขับก็ ต้องอาศัยคนที่แบบว่าไม่มีอะไรแล้วหมดสภาพแล้วนะ
ก็คืออายุมาก
อายุมากนะคือไปทำอย่างอื่นก็ไม่ไหวแล้วก็มาขับรถตู้รับส่งลูกหลาน
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ไอ้การที่จะมาทำงานเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกนะปัญหามันอยู่ที่ว่าเมื่อเราคิดจะมา ให้บริการเนี่ย
อืม
ทั้งตัวรถตัวคนต้องมีความพร้อม
อืม
นะต้องทำให้รถและคนมีความพร้อม
อืม ค่ะเหมือนกับว่าผู้ปกครองอะค่ะเขาบอกว่าอุ๊ย ฉันไม่สามารถไปส่งนักเรียนได้หรอกฉันไม่มีทางเลือกเยอะ ก็ต้องอาศัย รถรับส่งนักเรียนไป ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีทางเลือกว่ารถนั้นจะต้องได้มาตรฐานรถนั้นต้องดี ถ้าดีก็ต้องแพงเขาก็ไม่สามารถจ่ายได้อย่างเงี้ยค่ะผอ
มันก็เป็นปัญหาที่เกิดในมุมกว้าง
ค่ะ
นะ ตัวผู้ปกครองเนี่ยก็คือได้รับผลกระทบจากการพัฒนาประเทศในเชิงที่ทำให้สังคมเนี่ยมันเกิดแต่ภาวะเร่งรีบแข่งขัน
ค่ะ อืม
เอาตัวรอด แล้วก็โอกาสเลือกเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีเวลาจะไปส่งลูกส่งหลานโรงเรียนอันนี้ก็ถูกแล้วนะเพราะว่า
อืม
เราพัฒนาประเทศมาถึงจุดจุดหนึ่งเราใช้ จี ดี พี เป็นตัวตั้งไง
อืม
ทุกคนก็มุ่งแต่จะหาเงินแล้วก็ความสุขก็จะลดลงโอกาสที่จะดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวก็แทบจะไม่มี นะก็แข่งขันนะฮะถ้าไม่ไปก็ไม่มีจะกิน
อืม ค่ะ
ดังนั้นการที่จะให้เขามาดูแลลูกหลานก็เป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ขณะเดียวกันไอ้ระบบที่จะมารองรับปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ถูกจัดการอย่างเป็นระบบ
อืม
คือเขาเรียกว่าปล่อยให้เป็นให้ไป ตามธรรมชาตินะเรียกสวยๆนะฮะแต่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่า
อืม
ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ว่าที่ไหนมีรถกี่คัน
อืมค่ะ อืม
คนขับโชคดี
สภาพเป็นแบบไหนก็ต้องไป
ใช่เจอคนขับที่โชคดีเอาใจใส่รับผิดชอบก็โชคดีหน่อย
ค่ะ อืม
เจอคนขับที่เอาแต่เงินเป็นหลักนะไม่สนใจใยดีเรื่องความปลอดภัยอันนี้มันก็จะเป็นปัญหาวนไปวนมาเอามาดูกรณีรถคันนี้ก่อน
อืม อืม ค่ะอืม
ว่าที่ถูกที่ควรมันควรจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เป็นรถตู้สีขาวนะ
อืม
สภาพคือพลิกหงาย ท้อง ก็ มีเด็กได้รับบาดเจ็บนับนับสิบรายแล้วก็ในนั้นก็ มีเด็ก หญิงคนหนึ่งคือปหนึ่งละนะ
ปเด็กปหนึ่ง
ครับก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลย
อืม
ถูกรถตู้อัดอัดทับร่างอยู่นะ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ย การให้ข้อมูลก็ผมก็ว่ายังไม่ครบนะ หลายเรื่องเลย คือเอาง่ายๆเนี่ยเวลาเราจะคุยกันในเรื่องของตัวรถเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ารถคันนี้มันถูกจดทะเบียนมาแบบไหน
ค่ะ
สภาพมันใช้งานมากี่ปี
อืม
นะ คือถ้าจะให้ดีต้องไปดูด้วยว่า ล้อยางเป็นยังไงช่วงล่างเป็นยังไงนะ ดูทะเบียนมาด้วยนะให้เรียบร้อยนะเพื่อเอามาถกมาคุยกันอันนี้ผมก็ให้ความเห็นได้ไม่มากเนื่องจากว่า
ค่ะ
บอกแค่ว่ารถตู้สีขาว
ค่ะ
นะส่วนจะทะเบียนที่ไหนนี่ก็ไม่สำคัญนะ
ค่ะ
ทีนี้ พออัดทับร่างเด็กเนี่ย กู้ภัยเข้าไปช่วย นะ
น้องเขาบอกน้องเสียชีวิตก็เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุด้วย
พอ ณจุดเกิดเหตุคือคือคือโดนรถทับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตคาที่ประมาณนั้นแหละนะ พอพอไปที่ตัวรถตู้ถามคนขับก็ได้แต่ชื่อว่าชื่อว่านางแสงจันทร์ ซึ่งเราเองก็ไม่ทราบต่ออีกนะว่าคนคนนี้มีใบอนุญาตขับขี่ประเภทไหน นะ คือโดยปกติมันก็จะมีใบอนุญาตขับขี่ประเภทบุคคล
สาธารณะ
สาธารณะ
ค่ะ
รวมทั้งรถบรรทุก
อืม
ขนาดใหญ่
ค่ะ
ขนาดกลางรถพ่วงไม่มีหลายประเภทนะสามสี่ประเภทใบขับขี่ แต่ตรงนี้เราไม่ทราบข้อมูลเลยอันนี้มันก็ยากเหมือนกันที่เราจะบอกว่าตกลงตรงนี้แม้กระทั่งอายุก็ไม่บอกว่าคนขับรายนี้อายุเท่าไหร่
ค่ะ
นะมันจะได้ประเมินทั้งความพร้อมทางร่างกายอะไรต่อมีอะไรได้นะบางข่าวนี้ผมคิดว่ายังขาดอยู่แต่ ที่ ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือว่าตัวรถตู้เองเนี่ยด้วยโดยตามหลักการนะครับ เมื่อจะมารับนักเรียนเนี่ยจะต้องไปขึ้นทะเบียน
อืม กับกรมการ
นะ
กรมการขนส่งทางบกค่ะ
ใช่คือไปขออนุญาตกับกรมการขนส่งทางบกก่อน
ค่ะ
นะ
อืม
แล้วกรมการขนส่งทางบกเขาก็จะมาตรวจดูสภาพให้ ว่ามีความพร้อมไหมท่านเห็นไหมรถตู้เดี๋ยวนี้หนึ่งนอกจากเช็คสภาพแล้วก็จะมีไฟสีเหลืองๆสี่ดวงดวงบนหลังคาเป็นสัญญาณไฟกระพริบเพื่อจะบ่งบอกกับคนที่สัญจรไปมาว่ารถคันนี้เป็นรถนักเรียนนะ
อืม อืมให้เพิ่มความระมัดระวังนะ
ใช่
เวลาขับมาไกลคันนี้ค่ะ
แล้วก็มีตัวหนังสือ
ค่ะ
คำว่ารถนักเรียนติดด้านหน้าด้านหลัง
อืม
อย่างชัดเจน
ค่ะ
เห็นไหม ตรงนี้เราก็ตอบไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราขึ้นทะเบียนกับกรมขนส่งหรือเปล่านะแต่ หลังเกิดเหตุ เราไปฟังจากที่ ข่าวอีกข่าวหนึ่งที่
ค่ะ
ที่เป็นข่าวเขาเรียกว่าตามมาติดๆก็คือหลังเกิดเหตุแล้วค่อยไปทำเนี่ย ที่บ้านเรามักจะใช้คำว่าวัวหายล้อมคอกนะก็คือข่าวในคือเกิดตอนเกิดเหตุเกิดที่ยี่สิบสี่พฤษภาแต่ข่าวข่าวหนึ่งบอกยี่สิบเจ็ดพฤษภาเนี่ย
ค่ะ
ก็ ไปตั้งด่าน
เรียกว่ามีการขยับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่จริงถ้าขยับก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กเหล่านี้อาจจะไม่ตาย
ค่ะ
นะนั้นกลไกที่ออกไปทำงานตรงนี้ จะทำอย่างไรที่จะ
ค่ะ
ให้เกิดการทำงานอย่างต่อเนื่องและครอบคลุม
อืม อืม
แล้วเกิดจะต้องทำยังไงให้มันเชื่อมโยงกับโรงเรียน
อืม
แทนที่แทนที่จะเกิดเหตุแล้วค่อยทำเนี่ยทำไมหน่วยงานนี้ไม่ถึงไม่ไป ตะเวนทำกับโรงเรียนก่อนตั้งแต่แรกว่า
อ้อ น่ะ
โรงเรียนนี้มีรถตู้มาทั้งหมดกี่คัน
อ๋อ ค่ะ
ขึ้นทะเบียนกี่คัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกี่คันแล้วจะดำเนินการอย่างไรก็ว่ากันไปแต่หลังจากเกิดเหตุประมาณสามวันเห็นไหม เกิดเหตุยี่สิบสี่แล้วก็มา คุมเข้มยี่สิบเจ็ดก็เข้าใจว่าตอนนี้เป็นเผือกร้อนนะเผือกร้อนสำหรับจากคนในจังหวัดก็อาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งแล้วก็กำชับกำชามา
ค่ะ
พอตั้งจริงๆนะพบสิบสี่คัน
โอ้โห เยอะนะคะ ทั้งจังหวัด
นะที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะที่ไม่ถูกต้องนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าตรวจทั้งหมดกี่คันผมก็แปลกใจนะเวลามีข้อมูลข่าวผ่านสื่อมวลชนเนี่ยทำไมมันถึงข้อมูลมันถึงไม่ครบนะฮะทำไมมันมีแต่เป็นกระท่อนกระแท่นออกมาก็ไม่แน่ใจนะคือลักษณะแบบนี้มันก็ตอบไม่ได้ว่าตกลงตรวจทั้งหมดกี่คันนะแล้วพบว่าเป็นรถที่กระทำความผิดไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะสิบสี่คันโดยที่ไม่ขออนุญาตสิบเอ็ดคันแล้วก็มีการดัดแปลงสภาพจำนวนสามคันตรงนี้ครับท่านผู้หลายท่านผู้ฟังครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับโดยโดยกรอบการทำงานเนี่ยรถตู้ทุกคันที่มารับส่งเด็กนักเรียนจะต้องไปจดทะเบียนที่กรมขนส่งทางบกอันนี้อันดับที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอันที่สองโรงเรียนก็ต้องมีที่มากำกับดูแลด้วยอันนี้ถ้าหากโรงเรียนไหนไม่เข้าใจนะให้ไปเปิดดูกฎกระทรวงนะฮะเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยรถรับส่งนักเรียนนะอันนี้เป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะ
ค่ะ
ว่าโรงเรียนมีบทบาทหน้าที่ต้องทำอย่างไรบ้างอันนี้ไปเปิดได้ดูดูได้เลยนะครับเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ผมเคยนำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังครั้งหนึ่งตอนที่เกิดเหตุที่นักเรียนเอ่อ
รถรับส่งนักเรียนตกคลองที่นนทบุรีใช่ไหมคะค่ะ
ใช่คือรถ คันนั้นเป็นรถกระบะ
ค่ะ
ยี่ห้ออีซูซุ
ค่ะ
สภาพเก่ามากแล้วคนขับก็เมา
อืม
แล้วก็ขับรถส่งนักเรียนสภาพคล้ายๆกันคือคันก่อนหน้านี้ก็บอกว่าผู้ปกครองไม่มีศักยภาพพอที่จะจ้างรถตู้ราคาแพงนะพอมาข่าวนี้ที่ลำปางก็มีคนมาพูดอีกว่าเอ๊ะทำไมถึงเลือกเอารถตู้ที่มีสภาพแบบนี้ก็ได้คำถามคำตอบมาบอกว่าเนี่ยพอรถถ้าเป็นรถที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแล้วก็
ค่ะ ก็จะแพง
สภาพดีๆเนี่ยราคาก็จะ สองพัน กว่าบาทต่อเดือน
ใช่ค่ะเห็นเห็นบอกว่าเอ่อราคาที่ตรงนี้ค่ะ ที่ลำปางนี่คือเดือนละเก้าร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าเราเลือกเราเลือกของถูกคุณภาพต่ำให้กับคนที่ด้อยโอกาส
ค่ะ นั่น
อันนี้มันคือการ
บางทีบางทีมันก็เป็นเหมือนว่ามันก็ต้องเป็นทางเลือกนะคะผอ.เหมือนกับว่าถ้าแพงมากกว่านี้ผู้ปกครองก็ไม่มีกำลังจะจ่าย แต่อยากให้ลูกได้ไปโรงเรียน ได้เหมือนกับถึงโรงเรียนรับส่งได้มีโอกาสได้ไปเรียนในจังหวัดในในโรงเรียนในตัวจังหวัดตัวอำเภออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ได้รับการศึกษาที่ดี
คือคือเข้าใจเรื่องทางเลือกนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมันเป็นทางเลือกที่อยู่ในภาวะจำยอม
อืม
นะคือเข้าใจแหละนะคนเราเกิดมามีสภาพความพร้อมไม่เหมือนกันฐานะทางเศรษฐกิจก็ต่างกันแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่มันมันมันเป็นการ เข้ามาอยู่ระบบสาธารณะเนี่ย
ค่ะ
มันควรจะรับสิทธิ์เท่าๆเสมอกัน
อืม
นะ ถ้าถ้าแบบนี้มันก็หนีไม่พ้นนะที่รัฐบาลพยายามจะผลักดันในเรื่องของการพัฒนาเรื่อง แบ่งลดช่องว่างในสังคมอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำมันแก้ไม่ได้ตรงนี้นะเริ่มเนี่ยตรงนี้ก็ไม่เห็นไม่ชัดเห็นชัดว่าแก้ไม่ได้ละเพราะอะไรเพราะว่ามันเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจนนะถ้าไม่มีเงินก็เลือกเก้าร้อย
อืม
ถ้ามีเงินก็ไปเลือก สองพัน ก็ก็หลายคนก็บอกว่าอันนี้เป็นธรรมชาติของสังคม ก็ไม่ได้ว่าว่าไม่เป็นธรรมชาตินะฮะเพียงแต่ว่าไอ้ธรรมชาติแบบนี้มันเป็นธรรมชาติที่สามารถจัดการได้ นะถ้า วันนั้น นะฮะ โรงเรียน สำรวจตรวจสอบสักหน่อยว่ารถมาทั้งหมดที่มารับเด็กในโรงเรียนมีกี่คัน
อืม
นะอย่าอ้างว่าเป็นไม่ใช่หน้าที่นะ ถ้าคุณครูท่านใดท่านผอท่านใดบอกไม่ใช่หน้าที่นะให้กลับไปดูที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยรถรับส่งนักเรียนนะ ขอให้ท่านเข้าใจตรงนี้นะครับว่า บางท่านยังบอกว่าไม่ใช่หน้าที่นะฮะ ฉันดูแลแค่เด็กในโรงเรียนอย่างเท่าเดียวอย่างเท่านั้นนะฮะแต่ ท่านต้องไม่ลืมนะ ในระเบียบกระทรวงสาธารณสุขกำหนดหน้าที่ของ โรงเรียนไว้อย่างชัดเจนว่าต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะ
ค่ะ
เมื่อขึ้นทะเบียนเสร็จเนี่ยก็มาดูว่ารถคันไหนได้รับอนุญาตไม่รับอนุญาต
อืม
สมมติมีรถมารับส่งอยู่สองร้อยคัน
ค่ะ
ในสองร้อยคันเนี่ยหนึ่งร้อยคันเกิด ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกรมขนส่งนั่นก็แปลว่าเราก็สบายใจไประดับหนึ่งนะ อีกหนึ่งร้อยคันเนี่ยเราจะทำยังไงอันนี้เราต้องมาหาช่องทาง
ค่ะ
เรียกกันมาคุย
อืม
กันระหว่างคนขับรถ
ค่ะ
ผู้ปกครอง
ค่ะ
แล้วก็เจ้าที่ภาครัฐ
ค่ะ ค่ะ ก็คือกรมการขนส่งทางบกด้วย ค่ะ
ใช่ครับบางอย่างมันมันไม่ได้จบที่ว่าคุณจะต้องให้เขาจดทะเบียนทั้งหมด คือถ้าจดทะเบียนทั้งหมดไปได้ก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าการจดทะเบียนทั้งหมดแล้ว มันสามไม่สามารถเดินต่อได้เพราะมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนี่ย
อืม
ทางออกอื่นก็มีอยู่
มันมันมี
นะ
มันมีไหมคะ?
มีสิครับมีการกำกับดูแลไง นะก็การดูว่ารถคันนี้ตรวจสภาพเมื่อไหร่
อืม
มีประกันมีพรบถูกต้องไหมนะคนขับ
ค่ะ ค่ะ
มีใบอนุญาตถูกต้องหรือเปล่าเห็นไหมยังไม่ถึงขั้นจดทะเบียนแต่เราสามารถตรวจสอบตรงนี้ได้
ค่ะ
นะ
อืม
มันมันก็ระดับหนึ่งแล้วนะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมีกำกับด้วย รถแต่ละคันที่มารับเนี่ยคนขับชื่ออะไรนะ แล้วก็มีเด็กทั้งหมดกี่คน คนขับไอ้ต้องมีขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินติดต่อผู้ปกครองอย่างนี้นะ
ค่ะ
หรือมีจำนวนรายชื่อของเด็กที่ ในรถคันนั้นด้วย เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยในการกำกับดูแล
อืม ค่ะ
คือเราไม่ต้องไปมองแค่ว่าโอ้ยไม่ใช่ หน้าที่แล้วยังไม่พอนะบอกว่า เออ เด็กเนี่ย ไม่มีตังค์ฐานะยากจน
อืม
แล้วก็ปล่อยให้ซื้อใช้บริการแบบนี้ ว่าแนวคิดแบบนี้ผมว่าไม่ถูกต้องนะฮะ ยังไงก็ฝากทางผู้ปกครองและตลอดจนผู้บริหารการศึกษาทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็เป็นหนึ่งในในกรรมการของอนุกรรมการหลักคณะพยายามย้ำตรงนี้ไปตลอดนะฮะเนื่องจากว่าเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้
อืม
โดยไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเลยนะท่านเพียงแต่ มีการจดขึ้นทะเบียนซะแล้วก็มีการสำรวจตรวจสอบนะคือเรามีเวลาทำอย่างอื่นเยอะแยะนะทำไมไม่ให้ดูแลแบ่งเวลาเรื่องความปลอดภัยแบบนี้บ้างนะครับเพราะว่านี่เราเสียเด็กไปหนึ่งคนนะ
อืม
และยังโชคดีนะอีกสิบกว่ารายนั่นก็เกือบไม่รอดงวดที่แล้วก็เหมือนกันนะแปดรายแล้วก็จมน้ำ
ค่ะใช่ค่ะ อันนั้นจมน้ำค่ะ
แทบตายเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ อย่างที่ผอบอกคือ เมื่อมันไม่ได้ทำการขึ้นทะเบียนที่ถูกต้อง หรือว่าควบคุมกำกับที่ดีอะ เพราะทำให้เรียกว่าคนขับอ่ะ บางทีเราดูแลไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนขับ บางวันสภาพไม่พร้อมนะผอนะ บางคนง่วง อ่า เขาเรียกว่า อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อย่างที่ผอบอกก็คือบาง แล้วบางคนก็อาจจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาแล้วมาขับรถ อันนี้ก็ไม่ดี รวมถึงขับเร็วด้วย เพราะว่าถ้า ถ้าเหมือนกับว่ารถที่มันไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องเนี่ย การกำกับความเร็วหรือว่าการกำกับ เอ่อ ในการขับขี่ที่ให้มันปลอดภัยมันก็จะน้อยลงด้วย
ใช่ครับ คือคือการกำกับดูแลเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่พึงกระทำ
อืม
นะ คือซื้อพึงกระทำก่อนเกิดเหตุ ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นการทำงานเชิงป้องกันนะ ในหลายประเทศเขาใช้วิธีการนี้หมดนะ ในในประเทศบางประเทศที่เราชอบอ้างเขานะว่าเจริญแล้วเนี่ยนะ จริงๆสิ่งผมเห็นสิ่งที่เขาทำก็ไม่ได้ยากอะไร นะก็เอา มาสำรวจตรวจสอบตรวจสภาพซะหน่อยนะ
อืม
คนไหนที่
ค่ะ
เป็นคนขับก็เอามาตรวจตั้งแต่สภาพสุขภาพร่างกายมาฝึกอบรม ซึ่งมันก็มีโปรแกรมอื่นเยอะแยะไปหมดนะเราถามว่าที่เราเสียภาษีกันทุกปีเนี่ยทำแบบทำยังไงยังไงแล้วก็ไปจ่ายเงินค่าตรวจสภาพทุกวันนี้แล้วมันเป็นยังไงนะเราได้รับบริการ
อืม อืม
แล้วเราปลอดภัยขึ้นไหม
อืม
นะก็ไม่อยากโจมตีนะฮะเพียงแต่อยากจะบอกว่าในเมื่อมันถูกจ่ายไปแล้วเป็นการลงทุนนะ นะก็อยากเห็นความปลอดภัยเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ก็เราคงเราคงไม่อยากปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวถ้า ถ้าผมมีเอ่อเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เจอกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารกระทรวง
มหาดไทย
ศึกษาธิการ
อ๋อ มหาศึกษาธิการค่ะ
ศึกษาธิการ ซึ่งซึ่งเรากำลังรันโปรแกรม ที เอส วาย โปรแกรมอยู่คือที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย โดยกองป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยเขาก็มีการสนับสนุนให้มีหลักสูตรอบรม
ค่ะ
เด็กและเยาวชนปลอดภัย
อืม
เรียกว่า Safe Youth นะฮะแต่ภาษาที่เขาใช้เป็นหลักสูตรก็คือ ที เอส วาย โปรแกรมนะฮะก็คือเป็นการ ทำให้เด็กได้รับความรู้ความป้องเข้าใจเรื่องการป้องกันอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้น ผมก็อาจจะมีโอกาสได้เข้าพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็จะขอตอกย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าอยากให้กำชับให้ทุกโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการหรือโรงเรียนในสังกัดของ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะอบจทั้งหลายเนี่ย ได้ให้ความสำคัญกับ ระเบียบข้อบังคับว่าด้วยรถนักเรียนนะที่มีการประกาศออกใช้ แล้วก็ดำเนินการให้มันครอบคลุมและมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเพื่อลูกหลานไทยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นทางออกทางหนึ่ง แล้วตรงนี้ถ้าสมมติว่า เอ่อ มีกลไกอื่นไหมคะ ที่จะมาช่วย เรียกว่าช่วยหนุนเสริม หรือมาช่วยที่จะ เอ่อ สนับสนุน หรือว่าคอยแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของเขา นอกจากที่ผอ.บอกกระทรวงสาธารณสุขท้องถิ่น หรือว่าเป็นหน่วยงานระดับจังหวัดมีองค์กร หรือว่าอะไรที่จะมาช่วยขับเคลื่อน ช่วยสางปัญหาตรงนี้ช่วยกันไหมคะ
ก็อันนี้ก็มีอยู่แล้วครับตอนนี้นะแต่เป็นองค์เป็นกลไกที่
ค่ะ
ใช้คำว่า ไม่ถึงกับกำกับดูแลอย่างเข้มข้นเป็นกลไกเชิงบูรณาการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือกลไกศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนนั่นแหละ
อืม จะเป็นระดับจังหวัด
คือ นะมีลำดับจังหวัดมีท่านผู้ว่าเป็นประธานมี
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
หัวหน้าสำนักงานปภจังหวัดเนี่ยเป็นฝ่ายเลขา
อืม ค่ะ
แล้วก็ในนั้นก็จะมีหมดเลย
อืม
ทุกตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุข
อืม
นะตำรวจนะสาธารณสุขนะ
ค่ะ
ท้องถิ่นก็เข้ามามีบทบาท ตรงนั้นเราเรียกว่าคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนระดับจังหวัดซึ่งมีทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ค่ะ อืม
แล้วลงไปจากจังหวัดก็คือระดับอำเภอ
ค่ะ
นะอย่างกรณีเนี้ยเหตุเกิดที่
ลำปาง
ลำปางแล้วก็เป็นพื้นที่ของอำเภอ เรียกว่า เมืองปาน
ค่ะ
ไม่ใช่ดิเป็นถนนลำปางเมืองปานนะ
ค่ะ
ก็ ถ้าเด็กอยู่ในโรงเรียนในลำปางเนี่ยถ้าเป็นเขตอำเภอเมืองก็จะมีกลไกอันหนึ่งเรียกว่าศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยระดับ ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอนะถ้าชื่ออำเภอไหนก็จะเป็นชื่ออำเภอนั้นนะ
ค่ะ
ถ้ากรณีนี้สมมุติว่าเป็นของอำเภอเมืองก็จะเป็นศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยถนนอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ค่ะ
ก็จะมีท่านนายอำเภอเนี่ยเป็นประธาน
อืมอืม
ก็ให้เอาเรื่องนี้มาเข้าที่ประชุม
อืม
นะ
ค่ะ
ก็เข้าประชุมแล้วก็ในนั้นเราก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยกันถก
อืม
นะแล้วก็มีตัวแทนขนส่งมาด้วย
อืม
ว่าตกลง เหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากปัญหาอะไรนะ พอมันรู้ปัญหาสาเหตุเนี่ยวิเคราะห์ให้ครบนะวิเคราะห์ทั้ง ตัวรถตัวคนตัวถนน อย่างกรณีนี้เขาบอกว่าฝนตกถนนลื่น
ค่ะ ค่ะ
อ่าตรงนั้นมันจริงหรือเปล่านะไปหาเหตุหาผล
อืม
มามาประกอบ
ค่ะ แล้วตรงนี้โรง โรงเรียนต้องเข้าด้วยไหมคะ หมายความว่าโรงเรียนต้องมาด้วยไหมคะ?
โรงเรียนก็ต้องควรถูกเชิญมานะคือคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวแทนสถานศึกษาในพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกโรงเรียนนะ
ค่ะอืม อืม
สมมติมีอยู่ห้าสิบโรงเรียนนะ
ค่ะ
อาจจะมีบางท่านที่ถูกเชิญเข้ามาเป็นตัวแทนก็จะถูกเชิญเข้ามารับรู้ปัญหานี้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ตัวแทนอย่างสปท นะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในแต่ละพื้นที่ก็เข้ามามีบทบาทในกลไกอำเภอได้ ก็สามารถออกมาตรการเสริมอีกได้นะเข้ามาสำรวจตรวจสอบมา ขึ้นทะเบียน คือผมอยากเห็นการ ล้อมกรอบปัญหาเนี่ยให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งตำบลนะตอนนี้เราก็มีกลไกที่เรียกว่าศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยถนน องค์กรปกครองท้องถิ่นทั่วประเทศว่า
นั่นแสดงว่าเป็นอะไรที่มันใกล้เข้ามาอีก
ใช่ครับ
นะคะ
ซึ่งสามารถเข้าไปเจาะลึกในโรงเรียนเลย นะอันเนี้ยโรงเรียนอะไรลูกเต้าเราใครขึ้นรถสายไหนบ้างเข้ามาจัดร่วมกันวางแผนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อไปนี้โรงเรียนทุกคันจะต้องมีการตรวจสภาพยังไงมีสัญลักษณ์พิเศษยังไง นะ คือเราเราสามารถทำในสิ่งที่สามารถทำได้ก่อนเลย โดยที่ไม่ต้องไปอ้างแต่ว่า
อืมงบประมาณ
ไม่มีอำนาจไม่มีกฎหมายไม่มีงบประมาณ
ค่ะ
เพราะข้อที่จริงเราก็ทำงานอื่นอยู่แล้วไงประชุมอยู่แล้วแล้วที่เก็บภาษีทุกวันนี้เราก็ใช้
อืม อืม
ภาษีพวกนั้นนะตลอดนะ
ค่ะ
ก็มีหลายหน่วยงานก็ตั้งคำถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะที่เราเก็บภาษีไปเสียภาษีไปตกลงรัฐเข้ามาช่วยเราอย่างไรนะ
อืม อืม
คืออย่าบอกเพียงแค่ว่าเอามาทำถนนให้
อืม
นะเอามาติดไฟฟ้าให้เพราะทุกวันนี้ไม่ว่าถนนไฟฟ้าชาวบ้านก็จ่ายตังค์นะนะจ่ายเป็นรายเดือนอยู่นะ
เป็นค่าน้ำค่าไฟก็ต้องจ่ายอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ เอารถมาใช้ก็เสียภาษีอยู่ทุกปีอยู่แล้วแต่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยรัฐต้องเข้ามา
อืม ค่ะ
ช่วยกำกับดูแลให้ด้วย
อืม
นะคนไหนที่ไม่ได้เรื่องจริงๆนะกลายเป็นคนเสี่ยงก็ต้องเอาออก
อืมค่ะอืม
เอาออกนะฮะเพราะว่าคนเสี่ยงที่ไม่เหมาะสมอายุมากเกินไปสายตาไม่ดีมีโรคประจำตัวนี่เราก็ต้องหาทางสกรีนออกให้ได้
อืม
รถที่มันสภาพเก่าทรุดโทรม
อืม
นะเอาไปดัดแปลงเงี้ยสกรีนออกเห็นไหมถ้าเราทำนี้ตั้งแต่แรกเราก็ไม่เสียเด็ก
อืม อืม
นะฮะเหตุการณ์นี้ชัดเลยว่าพอเกิดเหตุวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
อีกสามวันก็มาล้อมคอก
อืม
นะจากการล้อมคอกก็พบว่ามีส่วนบกพร่องเยอะเลยนะ
เหมือนกับว่าพอล้อมคอกก็จะเจอปัญหาแล้วจะจัดการเฉพาะปัญหาตรงนั้นแล้วก็จะเว้นไว้ แล้วก็พอเกิดเหตุก็มาเป็นแบบนี้มันมันก็วนเวียนแบบนี้นะผอ ทำยังไงมันถึงจะเกิดความยั่งยืนถึงแก้การแก้ปัญหาที่มันได้แบบได้ผลในระยะยาวด้วยอะค่ะ
เออจริงๆแล้วแหละหน่วยงานทุกหน่วยงานมีบทบาทหน้าที่
อืม
นะเพียงแต่ว่า วันนี้ เอ่อปลายทางหรือว่ากลุ่มที่เป็นผู้รับผลกระทบเนี่ยอาจจะต้องมาแสดงสิทธิ์แสดงเสียงละ
ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครอง
ใช่พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องมา
ค่ะ
ยื่นเข้ามาแสดงบทบาท
อืม ว่าฉันไม่ยอมแล้วลูกฉัน
เอ่อต่อไปนี้
มีความเสี่ยง
ถ้าโรงเรียนปล่อยให้มีรถที่ไม่ได้มาตรฐานมารับลูกหลานเด็กนักเรียนเราจะเอา
อืม ค่ะ
มาเรื่องนี้มาคุยกันยังไง
อืม
รวมทั้งจะแจ้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มารับผิดชอบเรื่องการตรวจสภาพยังไง นะ เอ่อในบางประเทศนี่การตายลักษณะนี้นะ
ค่ะ
รัฐต้องจ่ายอื้อเลย เพราะถือว่าเป็นความบกพร่องของรัฐด้วย นะที่
อืม
มีหน้าที่ต้องทำแล้วไม่ทำ
มีหน้าที่ในการกำกับดูแลให้มันมีความปลอดภัยแต่ไม่ทำ
ใช่ครับเพียงแต่บ้านเราเนี่ยขีดความสามารถของผู้ปกครอง
อืม ค่ะ
หรือผู้เสียหายเนี่ยยังไม่มีศักยภาพพอในเรื่องของการไปฟ้องร้องเอาผิดกับหน่วยงานของรัฐนะเพราะว่าถ้าถ้า
อืม อืม ค่ะ
ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่เราอาจจะเคยได้ยินเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดนะห้าเจ็ดเป็น กฎหมายที่ให้สิทธิ์ ว่าเจ้าหน้าที่ถ้าหากว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือ
อืม
ไม่ไม่การดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดทำหน้าที่บกพร่องเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะถูกดำเนินคดีหรือถูกเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ที่ได้รับผลกระทบได้นะอันนี้ก็ฝากไว้นะจริงๆแล้วถ้าเอาตามจริงนะพรบคุ้มครองเด็ก
ค่ะ อืม
สามารถใช้ได้เลย งานนี้นะผู้ปกครองสามารถยื่นเรื่อง ที่จะ เรียกร้องค่าเสียหายแล้วเอาผิดกับหน่วยงานที่
ค่ะ อืม
เขาถือเข้าข่ายละเมิดนะฮะไม่ปฏิบัติ ตามกฎหมายแล้วก็ไม่ได้เบิดปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับนะฮะปล่อยปละละเลย
ค่ะ
ก่อให้เกิดปัญหาแล้วก็ เป็นอันตรายต่อสวัสดิภาพของลูกหลานนะของเด็กและเยาวชน
ค่ะ
ซึ่งในพรบคุ้มครองเด็กฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะให้ให้ท่านไปเปิดอ่านให้ดูนะว่ามีมีเรื่องการคุ้มครองเด็กนะแต่ตรงนี้ผู้เสียหายโดยตรงก็คือผู้ปกครอง
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เหมือนกับว่าฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้แล้วกันนะคะผอนะคะใครที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแล้วก็ทางหน่วยงานของภาครัฐก็คือกรมการขนส่งทางบกที่มีหน้าที่ในกำกับดูแลความปลอดภัยของรถรวมถึงคนขับด้วยให้มีความปลอดภัยที่สำคัญค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะถ้าสามารถที่จะเลือกนะคะเลือกรถที่จะรับส่งลูกหลานเราที่อันเป็นที่รักของเราให้มีความปลอดภัยได้ก็รบกวนเลือกนิดนึงให้แบบว่าให้มันมีความปลอดภัยให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นถ้าสามารถจ่ายได้นะคะตรงนี้ก็ขอฝากไว้นะคะเพราะว่าเรามีความห่วงใยไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้วนเวียนอยู่เรียกว่าเปิดเทอมทีไรก็จะได้ยินข่าวความสูญเสียแบบนี้เรียกว่าทุกปีนะคะปีละไม่น้อยกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งนะคะก็ขอฝากไว้ว่าถ้าเราสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถที่จะมาร่วมกันหาทางออกนะคะแก้ปัญหาตรงนี้เรียกว่ามันเป็นรากปัญหาที่หยั่งลึกมานานทุกๆปีแล้วก็หลายปีแล้วนะคะให้มันมีความปลอดภัยและสามารถที่จะให้เด็กๆเรานะคะได้มีการไปโรงเรียนได้มีความปลอดภัยก็ฝากไว้ยังผู้เกี่ยวข้องด้วยนะคะวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปทุกท่านสามารถติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุช่องทาง Facebook สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุสามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ